ค่ะ และแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความ สำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ตั้งใจจะทำเป็นเอี้ยมที่มีซับในอะค่ะ นี่ คือข้างในเวลากลับเข้ามาจะไม่เจอตะเข็บเลย มันเหมือนงานสองชุดสองชุดมันซ้อนกันอยู่เนาะ เนาไว้เฉยๆนะคะ เย็บเนาเพื่อให้มันเป็นโครงร่างจะได้รู้ขั้นตอนการประกอบเย็บตรงไหนก่อนอะไรยังไงนะคะ เนี่ยเวลาถ้าเรามีจักรเย็บอะมันจะเนียบกว่านี้เยอะนะคะ แต่ว่าทำเป็นโครงสร้างคร่าวๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่ได้อัดเป็นคลิปทั้งคลิปนะคะ ไม่ได้อัดทั้งคลิปตลอดเพราะว่าช่วงระหว่างการทำมันก็งงๆอะเนาะ มันไม่ต่อเนื่องเราก็เลยบางภาพมันจะเป็นภาพที่ถ่ายแล้วก็บรรยายนะคะ ว่าเอาตัวนี้ไปแปะตัวนี้แล้วเย็บตัวนี้แล้วค่อยมาต่อตัวนี้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นเอี้ยม น่าจะเป็นแบบที่โอเคที่สุดที่เราทำมาแล้วแหละ เมื่อก่อนก็คือบางทีก็ใช้ผ้าสองชิ้นเย็บ ประกบกันเพื่อให้ ลดไอ้รอย เขาเรียกอะไรอะรอยพวกตะเข็บผ้าไม่ให้เห็นนะเนาะแล้วก็เอามาต่อกันตรงนี้นะคะ คือตุ๊กตามันเราว่ามันมีดีไซน์ของมันมันไม่ได้ตายตัวหรอกว่าจะต้องเนียบหรือไม่เนียบอะไรยังไง เดี๋ยวนะไอ้นี่ปิดไว้ เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ Facebook ไม่ให้นั่นไม่ให้ลงหาว่า อนาจารโป๊เปลือยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่งแต่ว่า pattern แบบนี้จะต้องมีนี่นะคะ เดี๋ยวจะต้องมีตัวสายแหละ จริงๆสีนี้นะ เอาสายหนังมาแปะนะ work เลย เดี๋ยวเราจะใช้ สายหนังติดนะคะ หรือถ้าไม่มีสายหนังก็เป็นพวกลูกไม้ที่เป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็ใช้คือคาดระหว่างบ่าหน้ามาบ่าหลัง ตัวนี้ด้านหลังเราเปิดไว้นิ้วหนึ่งนะคะ pattern เราเพิ่มขยายความยาวตรงช่วงไหล่มานะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนทำนะคะ ตัวเนี้ย ตอนที่เราวาดแบบค่ะ เราเพิ่มขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่งนะคะ มันก็จะได้ไซส์นี้ พอดีตอนแรกทำแล้วมันสั้นไปนิดนึงนะคะ เอา pattern ที่วาดให้เพื่อนๆไปแล้วมันสั้นไปนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทำไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวรอขั้นตอนในการแนะนำมันก็กำลังดีนะคะ เดี๋ยวหาเสื้อมาใส่ตรงนี้ นะคะ มันก็จะกันโป๊ น่ารักดี โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปสรุปขั้นตอนวิธีการทำแบบละเอียดละเอียดของนี้อีกทีหนึ่งตรงนี้ หน้าขามันยังกว้างใช่ไหมคะ เราขยุ่มขยุ่มมันก็จะเป็นแบบปลายรูดอะค่ะ มันก็จะกิ๊บ กิ๊บเก๋อีกแบบหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ เอาป้าย handmade มาติด หรือจะทำเป็นรูปหัวใจเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่ไอ้พวกใยสังเคราะห์เข้าไปรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มาสอยติดมันก็จะเพิ่มความกิ๊บเก๋ มือแบบนี้เอาผ้ายีน ตัดผ้ายีนเก่าอะค่ะ ตัดเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ดึงให้มันฟูๆนิดนึงก็มาสอยติดมันก็จะเป็นความ ลูกเล่นของการทำเอี้ยม อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูแป๊บ ครับพอมาลองใส่ pattern ที่เราบอกว่า เราเพิ่มความกว้างตรงนี้ขึ้นมาอีกนิ้วนึงอะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะ เอา pattern ที่เพื่อนๆได้ไปเลย มันจะจบอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าอกพอดี เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้สาย เพราะตอนแรกกะว่าจะทำเป็นสายแล้วก็คล้องเกี่ยวเลยมันทำไม่ได้นะคะ มันทำไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะงงๆนี่แหละ เอาแบบง่ายๆของเราเนาะ pattern ที่เพื่อนๆได้ไปไซส์เนี่ยค่ะไม่ต้องปรับหรอก ไซส์นี่แหละ ไซส์เดิมมันจะจบอยู่แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราทำสายต่อเอานะคะ เพราะว่าที่เราเพิ่มไปนิ้วหนึ่งอะเวลามันมาใส่กับตัวเนี้ยไซส์มาตรฐานนะไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดสิไซส์18ที่เราขยายอะค่ะไซส์18ที่เราขยายนะ ถ้าไปใส่ในไซส์15 นิ้ว ที่เราให้ไปมันอาจจะใหญ่นิดๆไม่เป็นไรนะคะ ใหญ่นิดๆอันนี้ตรงนี้ พอเราใช้ไอ้ตัว pattern เดิมที่เราไม่ได้ต่อด้านหลังอะค่ะเราต้องเว้นไว้อาจจะขยับลงมานิดนึงให้กว้างประมาณนิ้วหนึ่ง หรือเย็บตายอะไรยังได้นะคะ เย็บตายทั้งสองฝั่งเพราะว่าเรามีพื้นที่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงใต้โค้งอะเวลาแบะออกมันกว้างพอที่จะทำให้ตุ๊กตาใส่ชุดได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตรงนี้ค่ะ มีหลายเทคนิคมากเลยทำเป็นไส้ไก่แล้วก็มาผูก2อันค่ะ ไส้ไก่2อัน ผูกเชือกเป็นโบค่ะ ผูกเชือกเป็นกระตุกซ้ายขวา ก็ได้ หรือจะใช้เป็นลักษณะไอ้ เขาเรียกอะไรนะเยี่ยมยีนอะ ไม่ใช่เยียนอะไรนะ หนัง ป้ายหนัง เนี่ยค่ะ เอามาห้อยแบบเนี้ย เพื่อเกี่ยว2อันเนี่ยค่ะ เพื่อเกี่ยว2อัน แต่หนังมันก็จะมีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะ มันจะมีไอ้ตัวตาไก่อะที่สำหรับแป๊กมันก็จะยุ่งยากเข้าไปอีก ง่ายที่สุดก็คือทำเป็น เอาตัวเนี้ยค่ะ ผ้าที่มันเหลือ เย็บเป็นไส้ไก่ เป็นเส้นเนาะ เป็นเส้น แล้วก็มาสอยติด จะสอยจะเย็บ หรือถึงไม่ไส้ไก่ก็ได้ค่ะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ เป็นเส้นๆแบบนี้ เอามาเย็บติดฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เส้นหนึ่ง ฝั่งนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ผูกรวมกันเป็นโบ ผูกโบซ้ายขวา ชุดมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ชุดมันก็จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้ เย็บรูดก็ได้นะคะ เย็บรูดมันก็จะได้กางเกงที่มันเป็นแบบ ขาตุ๊กตา เหมือนเสื้อแขนตุ๊กตาเนาะ แล้วก็ลูกเล่นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมีอุปกรณ์ไปประดับตกแต่งเอานะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูตอนเดี๋ยวเราลงรายละเอียดให้ดูในขั้นตอนการทำแล้วก็ประกบชิ้นงานนะคะ อีกโพสต์หนึ่งเนาะอีกโพสต์หนึ่งตัวนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆเฉยๆเล่นๆเล่าให้ฟังเล่นๆแล้วก็ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูพร้อมตัวเนี้ย ตอนเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะคะเราจะเอาอะไรมาแต่งอะไรยังไงเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียไปทำตามนะคะล็อตหลังๆที่เรา รับสมัครเข้ามาเราจะแถมพวกอุปกรณ์แต่งผ้านะคะพวกป้ายหนังพวกอะไรดอกไม้ที่เป็นตัวเหล็กๆอะค่ะ ก็สามารถเอาไปห้อยเอาไปแต่งหรือเพิ่มดอกไม้เข้าไปนะคะ นี่ พอใส่เอี้ยมแล้วมันไม่เหมือนผู้ชายเลยมันเหมือนผู้หญิง โอเคนะคะ ต้องหาเสื้อข้างในอีกตัวมาใส่ เสื้อยืด แต่ไม่เคยทำเสื้อยืดเลย ไม่เคยทำเสื้อยืดเลยหรือจะเสื้อตัวนี้ก็ได้นะคะ เสื้อตัวนี้แหละเสื้อแพทเทิร์นโครงตัวนี้ค่ะ ทำเสื้อซ้อนเข้ามาใส่อีกตัวหนึ่งหรือจะทำแล้วก็เอามาเป็นเสื้อคลุมข้างนอกแบบนี้ทับเอี้ยมมันก็จะได้ไอเดียการทำชุดอีกแบบหนึ่งนะคะคือหมายความว่าเราทำแล้วไม่ต้องต่อกระโปรงเราทำแค่เสื้อค่ะแล้วก็เก็บชาย แล้วทำเป็นเสื้อคลุมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้สอนทำแขนนะเพื่อนๆไม่ได้สอนทำแขนเพราะมองว่ามันหลายขั้นตอนมากเกินไปก็เป็นอุปกรณ์ เรื่องชุดแถมๆในบทเรียนนะคะกลัวน้อง เดี๋ยวน้องไม่มีชุดใส่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ2ชุดเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเรื่องโพสต์สรุปเกี่ยวกับขั้นตอนการตัดวางผ้าแพทเทิร์นการเอาตัวไหนประกบชิ้นไหน แล้วก็เจอภาพสุดท้ายที่น้องแต่งเสร็จอะเนาะ ไอ้นี่ยังไม่ลบร้อนเลย ยังไม่ลบร้อนเลยปากกาลบร้อนแท่งสุดท้ายกำลังสั่งอยู่นะคะ100 กว่าชิ้นใครอยากได้ก็ค่อยมาแบ่งตอนมันมาแล้วกันเนาะตอนนี้เพิ่งสั่งไปไม่นานนะคะมันใช้เวลาเดินทางนะคะเพื่อนๆจะสั่งเองก็ได้ในพวก Shopee Lazada พวกกระดุมพวกนี้ค่ะมีทุกอย่างนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องรอนิดนึงต้องรอไอ้นี่ขี้เกียจทำใหม่เอาของเก่ามาใส่โอเคนะคะ นี่ โชคดีที่หัวนี้ไม่มีคนเลือกแล้วก็โชคดีที่ไม่ได้ตัดใจให้หัวนี้ใครไปพอมันเสร็จแล้วมันก็มีความน่ารักน่ารักในตัวของมันนะเพื่อนๆใช่ปะ ทำเถอะค่ะอยากให้ทำอยากให้ทำไม่ได้เปิดคอร์สบ่อยๆนะปิดคอร์สนี้แล้วคงไม่เปิดอีกยาวแล้วคงไม่รับอีกนานนะคะคงทำเล่นๆมันรู้สึกว่า มันโอเคกว่ามันไม่กดดันตัวเองในการที่จะต้องสอนหรือต้องรอนักเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยมันมีความน่ารักนะคะคือตอนที่โชว์แต่หัวมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งแต่เวลาที่แบบ ใส่ชุดแต่งตัวมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งฮะกระโปรงกระเป๋าใส่รองเท้า มันก็จะมีความเก๋ของเขาอีกแบบหนึ่งนะคะ เอาไว้เจอกันตอนแต่งตัวเสร็จนะครับ